เครื่องตัวนี้นะคะสามารถลบได้แบบทุกรอยเลย รอยดำ รอยแผลเป็น รอยสัก รอยแตกลาย รอยอะไรจะเข้มอะไรแค่ไหนคือแบบสามารถลบได้หมดเลย ไม่เจ็บอะไรสักนิดเลยนะคะ ไม่เจ็บไม่แสบไม่ร้อนอะไรเลย สวัสดีค่ะ This is Pear ค่ะ คลิปนี้นะคะเดี๋ยวแพรจะพาทุกคนไปดูการเลเซอร์ลบรอยแผลเป็นบนร่างกายของแพรนะคะ วันนี้เราก็จะไปทำกันที่กังนัมคลินิกค่ะ ที่ไปทำที่กังนัมคลินิกเนี่ยเพราะอะไร เพราะว่าวันเนี้ยที่จะไปทำอ่ะก็คือฟรีอีกแล้ว เขาชอบแจกของฟรีที่กังนัมคลินิกอ่ะ อันนี้คือทุกคนสามารถไปลองทำฟรีๆกันได้เลยนะคะ เขาแจก 1 คนต่อ 1 สิทธิ์ไปลองทำฟรีครั้งแรก ก็แค่แอดไลน์ @กังนัมคลินิกไปนะคะ เราก็จะได้สิทธิ์ทำฟรี 1 ครั้ง ถือว่าได้เข้าไปลองของแพงกันแบบฟรีๆเลยนะคะ เพราะว่าที่กังนัมคลินิกอ่ะเขาอะใช้เครื่องแบบเครื่องแพงอะทุกคน 2 เครื่อง 2 สาขาใช่ปะราคารวมกันแล้วประมาณแบบ 20 ล้าน เขาแบบใช้เครื่องดีเครื่องแพงแล้วก็แบบให้เราไปลองทำฟรีอะทำไมจะไม่ไป <laughs> เครื่องที่แพรบอกเนี่ยนะคะ เขามีชื่อเรียกว่า Discovery Pico ค่ะ ซึ่งเครื่องตัวนี้นะคะสามารถลบได้แบบทุกรอยเลย รอยดำ รอยแผลเป็น รอยสัก รอยแตกลาย รอยอะไรจะเข้มอะไรแค่ไหนคือแบบสามารถลบได้หมดเลย เพราะว่าเครื่องนี้นะคะเขาจะใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Picosecond Laser ค่ะ ซึ่งจะเข้าไปช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินใต้ชั้นผิวนะคะ ช่วยซ่อมแซมเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพ แล้วก็กระตุ้นเนื้อเยื่อบริเวณแผลเป็นอะให้มันเรียบเนียน ซึ่งหลังทำเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องพักฟื้นเลย แล้วก็เครื่องนี้เป็นเครื่องที่เขาบอกว่าเจ็บน้อยกว่าเมื่อเทียบกับเครื่องรุ่นอื่นๆนะคะ โดยพวกรอยต่างๆที่เราไปทำเนี่ยมันก็จะจางลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครเป็นรอยที่เข้มจัดๆหรือว่าเป็นรอยสักอ่ะอาจจะต้องมีการไปซ้ำต่ออีกทีนึง ส่วนของแพรคือไม่ได้มีรอยสักนะคะ ของแพรเป็นรอยแผลเป็นที่แมวข่วน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราออกไปที่เลเซอร์ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราออกไปที่คลินิกกันเลยนะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคนกังนัมคลินิก ตรงนี้ แต่แดนเข้าไปข้างในกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ตอนนี้แพรก็เข้ามาข้างในเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมจะมาเลเซอร์ เพราะว่าเดี๋ยวแพรจะปรึกษาพี่เขาก่อนว่าจะเลเซอร์ตรงไหนดี เพราะว่าแพรมี ตรงมือ นี่ แล้วก็แพรมีอีกที่หนึ่งตรงขานะคะ เดี๋ยวจะลองปรึกษาพี่พนักงานเขาดูว่าแพรทำตรงไหนดี <laughs> ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยของแพรไม่ต้องแปะยาชาเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นแผลที่แบบเป็นรอยเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยฉันจะเดินแพรกลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเอาอัปเดตมาให้ดู อันนี้ก็ผ่านไปสักประมาณแบบ 3-4 ชั่วโมงแล้วนะคะ หลังจากที่แพรทำนี่ เหมียวเหมียวมาข่วนเขาทำไมเนี่ย จริงๆการเลเซอร์เนี่ยนะคะ หลังจากที่แพรไปทำแล้วก็ได้มีการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกลับมา ก็เลยได้ข้อมูลมาว่าการเลเซอร์เนี่ยมันทำได้ทั้งแบบมีแบบตกสะเก็ดกับแบบไม่ตกสะเก็ดของแพรเนี่ยเขาแนะนำว่าถ้าเกิดรอยแผลเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นรอยแผลเป็นที่เป็นแค่รอยดำอย่างเดียว ไม่ได้นูนปูดอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าให้ทำเลเซอร์แบบฟื้นฟูผิวธรรมดาก็พอไม่ต้องทำแบบมีสะเก็ดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดทำแบบมีสะเก็ดเนี่ยเขาบอกว่าจากแบบรอยแผลแพรมีอยู่แค่นี้อยู่แล้วเงี้ยคือรอยแผลอ่ะมันก็จะแบบกลายเป็นแบบสีดำใหญ่กว่าเดิม เพราะฉะนั้นก็แค่เลเซอร์แบบธรรมดาก็พอ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่เป็นรอยแผลเป็นแบบนูนเนี้ย อันนี้มันสามารถทำได้เลยนะคะ อย่างตรงหัวเข่าแพรที่แพรถ่ายให้ดูอะที่มันเป็นแบบรอยแผลนูนๆมา อันนั้นคือแพรแบบโดนรถมอไซค์ชนตอนเด็กๆ ก็เลยแบบเป็นรอยแผลตั้งแต่เด็กยันโตมาขนาดนี้เลยนะคะ ก็เลยแบบเป็นรอยนูนๆ อันนั้นสามารถทำได้ แต่ว่าถ้าเกิดทำแบบนั้นนะมันจะต้องยิงเลเซอร์แบบที่ลงลึก มันก็จะมีแบบสะเก็ดแผลอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ดีนะ เพราะว่าทางคลินิกอ่ะเขาจะช่วยดูแบบตามความเหมาะสมของลักษณะรอยแผลต่างๆของเราอะไรอย่างเงี้ย คือแพรอยากจะบอกว่าตอนนี้แพรไม่ได้รู้สึกเจ็บ อันนี้แบบจริงๆเลยนะ รู้สึกเหมือนเป็นแบบมือเปล่าๆที่ไม่ได้ผ่านการเลเซอร์อะไรมาเลยอ่ะ ไม่เจ็บอะไรสักนิดเลยนะคะ ไม่เจ็บไม่แสบไม่ร้อนอะไรเลย แต่ว่าคำแนะนำเนี่ยก็คือพี่เขาบอกว่าห้ามโดนน้ำ 24 ชั่วโมงนะคะ หลังจากทำก็คือนับไปอีก 24 ชั่วโมงของวันถัดไปถึงจะโดนน้ำได้ แต่ว่าเครื่องที่แพรไปเลเซอร์มาวันนี้ไม่สามารถลบพวกรอยสักที่เป็นสีฟ้า สีน้ำเงิน สีเขียวอะไรอย่างเงี้ยลบไม่ได้นะคะ แต่ว่าสีอื่นๆ รวมไปถึงสีดำสามารถลบได้ เครื่องที่สามารถลบพวกรอยสัก ได้ไอ้พวกสีที่แพรบอกว่าลบไม่ได้สีฟ้าสีเขียวสีน้ำเงินอะไรเงี้ยมันจะเป็นเครื่องที่อยู่ที่สาขาซีคอนศรีนครินทร์นะคะ ถ้าเกิดเอาให้ชัวร์ๆแพรก็แนะนำทุกคนเลยว่าให้ add ไลน์กังนัมคลินิกไปแล้วก็ส่งรูปรอยสักส่งรูปรอยแผลเป็นอะไรต่างๆอ่ะให้แอดมินดูเลย แล้วเดี๋ยวเขาจะช่วยประเมินช่วยให้คำปรึกษาเรานะคะ ก็จะแนะนำว่าเราต้องทำอะไรประมาณไหนไอเจ้าเครื่องเนี่ยก็คือดีค่ะ สามารถลบรอยแผลเป็นได้ทุกส่วนเลยนะคะ จริงๆแบบบนหน้าอะไรเงี้ยถ้าเกิดใครมีรอยแผลเป็นเป็นรอยดำรอยอะไรสามารถลบได้หมดเลย ก็นั่นแหละถ้าเกิดใครสนใจก็ลอง add ไลน์ไปปรึกษาเขาดูได้นะคะ ฟรีนะคะไปลองได้ ไม่เสียหายอะไร โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย